สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามครับโครงสร้างใหญ่ๆครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องวันนี้พบกันอยู่อีกครั้งนะครับกับคอกของพ่อสงัดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพ่อเสียวล่าครับทักทายพ่อสงัดครับผมพ่อสงัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ของช่องท้าวเงาะ FC พี่น้องปองปายของคอกหมอลำสงัดงัวงามที่ติดตามเป็นประจำนะครับ พี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับอยู่ดีสำบายสุผู้สุคนอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวนะครับ
เริ่มหนาวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับผม พอได้เกี่ยวข้าวแล้วก็หางัวไปปล่อยใส่ยอดเขาเนาะ
แม่นแม่นครับ
กลับใส่ฟางใหม่ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันงัวก็เริ่มสิขยับแล้วก็เริ่มหายากนะครับ
เริ่มหายากแล้วของถือก็เริ่มหายากแล้วได้อพี่น้องร้อยเลี้ยง
ครับงัวเลี้ยงหายาก แม่นครับ
ครับผม
แต่ว่าอยู่นี่ก็
พิกัดบ้านใดก็พอ
บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่องทางติดต่อก็หมายเลขโทรศัพท์ 0932350470 เบอร์นี้เป็น ID Line นะครับ แล้วก็
ครับผม
Facebook หมอลำสงัดงัวงามนะครับอยู่นี่
ครับผม
รับประกัน 1 เดือน
1 เดือน
ระบบสากล เอกสารที่แนบไปกับตัวงัวก็ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็ใบรับประกัน
ครับผม
แล้วก็ใบหลอด
เอกสารเนาะ
ถ้าท้องเอกสาร
เอกสารใบหลอดครบนะ
นั่นครับ
ครับผม
ครับ
มื้อนี้มีแม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูกสองคมสามคม
แม่ลูก2โคม3โคมแล้วก็แม่ทองเนาะ
ครับ แม่ท้องยกได้แยกได้ครับ
ครับผม ครับผมการขนส่งส่งแบบใดพ่อ
การขนส่งหมอลำนี่ส่งฟรีให้พี่น้องทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ภาค เหนือภาคใต้ภาคกลางก็ส่งให้คือเก่านะครับ
ก็ส่งได้ ราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้เนาะ
ราคาตรงกันนะครับ
เอาว่าเสียเวลาพ่อไปตัวแรกแหกหมันเอาตัวใดก่อนพ่อ
แล้วก็ ตัวแรกอาจจะเป็น
อ๋อเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่ท้องครับ แยกครับ
เอาเป็นอันนี้เป็นแม่ลูกป่ะพ่อ
เป็นแม่ลูกแต่ว่าแยกครับ
อ๋อแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
ข้อแม่เพิ่นอาจจะด่างๆเนาะ
ครับ
ลูกอะหนาด่างน้อยๆเนาะ
ครับ
หนาด่างลูกสาวได้จักเดือนละพ่อ
ลูกสาวได้8 เดือนครับ
ลูกสาว8 เดือนแม่ผสมไปครับครบนี่
แม่ท้องได้3 เดือนครับ รับประกันท้องแม่นครับ
แม่ท้อง3 เดือน รับประกันท้อง
รับประกันท้อง
โอ้แม่สูงร้อยเท่าไรครับพ่อตัวนี้
สูง 145บวกครับ
สูง145บวกๆเป็นแม่ลูกอันนี้ลูกแรกลูกสองพ่อ
ครับ เป็นลูกแรกครับ
ตัวนี้เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
แม่ท้องพ่อใดครับ
ท้อง KF68 ครับ
แม่ท้องพ่อ KF68 ได้3 เดือน
ครับ
ตรวจท้องมีคลิปอัลตราซาวด์กันตรวจเนาะ
แมนครับ
อันนี้เปิดแยกหรือเปิดยกพ่อ
ก็คือสิแยกครับ
แยกก็ได้ยกก็ได้เนาะ
แมนครับ
ถ้าผู้ใดอยากแยกก็ได้ยกก็ได้
ครับ
แม่สูง145ท้อง3 เดือน KF68 ตัวนี้ราคาใดพ่อ
ราคาแยกแม่มัน27,000ต่อรองได้ครับ
27,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีพร้อม
ครับ
อ่ะพี่น้อง 27,000 บาทครับเป็นแม่ท้อง3 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ 27,000ครับแม่แดงโบ๊ทครบเครื่อง ก็ยังสดนะพ่อเนาะเป็นลูกแรกเนาะ
ครับ งัวลูกแรกได้ความสดครับ
พี่น้องนี่ ได้ความสดพี่น้องหางลามดี 27,000 บาทนะครับ สวยๆครับสูงประมาณ145 27,000 บาทเป็นราคาร้องต่อรองแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวต่อไปเอาเป็นลูกเพิ่น
เป็นลูกครับ
นี่ลูกสาวกับ8 เดือน
ครับ
ลูกสาวนี่พ่อได้พ่อ
AK 520ครับ
SK 520เนาะ
ครับ
โอ้กระดูกแข้งขาไงพี่น้องสูงกับสิร้อย เกือบ130เนาะ
แม่นครับ
เบียดไป 130เลยครับ
เบียด 130ครับ
เฉพาะลูกเจ้าบาทพ่อ
เขาเปิดอยู่16,000กับ500ครับ
16,500 บาทโอ้ดำไตดำลางดีพี่น้องยาวดีหนังหนา
ครับ
สำหรับผู้ใดที่บ่ตีเรื่องหนาแดนเนาะ
ครับ
หน้าขาวพี่น้องแต่ว่ามันได้เรื่องกระดูกโครงสร้างไง 16,500 บาทนะครับพี่น้อง ยังต่อได้อีกบ่พ่อ
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้อีกนิดหน่อยเนาะห้องพันบ่หลายครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงัว
ครับ ครับ
ราคาเบียดเนื้อเลย
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นงัวตัวแม่ครับงัวแม่สาว พี่น้องเอาไปผสมเอาทับเอา ครับนี่ยาวดี 16,500 บาทนะครับเบอร์2ต่อไปเบอร์3ครับพ่อ
เป็นแม่ท้องครับ
อันนี้แม่ซองแม่ท้อง
ครับ
แต่ว่าใส่ใหญ่เลย
ครับ
ใส่ใหญ่ <laughs> สูงกว่าหัว
สูง150บวกครับ
สูง150บวก
ครับ
ตัวนี้ท้องจะเดือนพ่อ
ท้องได้3 เดือนครับ
ท้องได้3 เดือน
ครับ
ท้องพ่อใดครับตัวนี้
ท้องพอวิโก้2 ล้าน
ท้องพ่อวีโก้2 ล้าน 3 เดือน
ครับ
เป็นท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องที่2ครับ
เป็นท้องที่2กับพ่อวีโก้2
ครับ
ล้านไซส์150บวก
ครับ
เบิ่งสูงยาวดีครับพี่น้องเป็นงัวเฟรมใหญ่ไผมักงัวตัวใหญ่ๆครับพี่น้องงัวท้องพ่อวีโก้ ราคาผสมกับหลายพันในวีโก้นี่พี่น้อง
แม่นแม่นครับ
ค่าผสมคาหลอดพี่น้องแข้งขากระดูกใหญ่ ไอ้ตัวนี้พ่อเปิดไปจักบาทครับผม
29,000ครับ
เอาราคาถึกๆเลย
เอาราคาถูกๆครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
แม่นครับ 29,000ครับ
29,000พี่น้องมึง สูง150บวกมีเนาะ
150บวกครับ
ตัวนี้มันสิติดกระทบ ในเรื่องโครงสร้างพี่น้องแต่ว่าเป็นกระทบที่บ่จ่อยเด้อพี่น้องตัวอ้วนตัวใหญ่ สูง150บวก ท้องพ่อวีโก้2 ล้าน 3 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อย มีคลิปอัลตราซาวด์การตรวจ
ครับ
พี่น้องนี่เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นครับพี่น้องนี่แหละครับ หัวทอง29,000ครับพี่น้องตัวใหญ่ๆยังต่อได้อยู่บ่พ่อ
ต่อได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรีได้อีก
ครับส่งฟรีได้อีกครับ
พี่น้องมักหัวเฟรมใหญ่ห้ามพลาดเลยครับตัวนี้ ใส่ใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้29,000 บาทครับ ไซส์ใหญ่ๆเบอร์3ตัวต่อไปเบอร์4
เบอร์4นี่ ของดีราคาถูก
เอาของถือ
สายขุนครับ
พี่น้องสาวน้อยว่าเป็นสาวน้อยแล้วเป็นงัวเป็นสาวเลยเนาะ
14 15 เดือน
14 15 เดือน
ครับ
สูง
130ได้
130บวกเลยครับพี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
ครับ ครับ
สำหรับผู้งบว่าหลายพี่น้องเอางัวแม่สาวไป อายุก็14-15 เดือน ตำหนิมีหม่องไหนบ่พ่อตัวนี้
บ่มีตำหนิเด้ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
14,500ครับ
14,500 บาท
ครับ
ตัวบักใหญ่เด้อพ่อเนาะ
ตัวใหญ่ครับ
งัวตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
สีให้ลูกกระทบ
เอาไปคุ้นก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
คุ้นเนื้อก็ได้พี่น้อง 14,500 บาทนะครับตัวนี้ ไซส์130บวก นี่ครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ต่อได้ส่งฟรีได้อีก
แม่นครับ
ราคาส่งก็หลายพันแล้วเด้อ
แต่ค่าส่งแม่นครับ
ราคาส่งทั่วอีสานอีกก็หลายพันแล้วได้ครับพี่น้องแสดงว่างัวตัวนี้สิราคาประมาณ10,000พี่น้องนอกนั่นก็คือค่าส่งครับ
<chuckles> ค่าขนส่ง
14,500 บาทนะครับตัวนี้
ครับ
ตัวต่อไป
เป็นแม่ลูก
เอาแม่ลูกนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่น
ครับ
ลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาวเพิ่นได้7 เดือนครับ
ลูกสาว7 เดือน
แม่กับผสมผ่านได้2 เดือนแล้วล่ะ
แม่ผสมพันธุ์2 เดือนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับอยู่ในเอกสาร2 เดือน
ผสมพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้31
KF31
ครับ
ลูกได้7 เดือน
ลูก7 เดือนครับ
ผสม KF31 ผ่านรอบเนาะ
ครับแม่นครับ
เอกสารใบหลอดมี
ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่มันสูง145ได้
145ครับเป็นแม่แดงโบ๊ทนะครับ
ครับ
เป็นลูกตัวที่ได้พอตัวนี้
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกดิ
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
ลูกกันติดท้องกับท้องสองเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครบนี่เปิดแยกหรือเปิดยกพ่อ
เปิด ยกก็ได้แยกก็ได้แต่ว่าถ้ายกนี่36,000
ยกก็ได้ ถ้ายก 36,000 บาทนะครับกับแม่ลูกตัวเมียสวยๆครับไซส์ 145ลูกสาวได้7
ครับ ครับ
เดือนแม่กับผสมแล้ว ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทนะพ่อ
แม่นครับ
ถึงตัวละ18,000แต่ว่าก็เป็นราคาห้องนะครับพี่น้อง
ราคาห้อง
เป็นราคาร้องต่อรองแถมส่งฟรีได้นะครับ 36,000 บาทนะครับเฟรมนี้
ซื้อ2รุ่น3 ครับ
ซื้อ 2รุ่น3ครับใส่ยังไง ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเอาพาพี่น้องชมงัวทองอ่างๆดีครับพี่น้องตัวนี้ เขาน้อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ
มีเขาน้อยๆสีโลนกับบอถึงกับโลนนะครับ ยาวดี ตัวนี้แม่ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ท้อง แม่นี่เพิ่นผสม มีเอกสาร2 ใบเนาะ ครับแต่ว่าอันก็บ่รู้ว่าสิติดตัวใดวิโก้2
โอ้มันมีใบผสมสองพอเลย
ล้าน แม่นครับวิโก้ 2ล้าน 3 เดือน
จักเดือนละพ่อบัดนี้นี่ ตรวจท้องแล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องแล้วท้อง3 เดือน
ครับ
แต่ว่ามีใบผสมสองพอ
สองพอ2ใบ
สองพอเพิ่นใส่สองอันเลย
ครับ
3 เดือนพ่อได้แน่พ่อจำได้บ่ ตัวนี้
วิโก้
วิโก้2 ล้านเนาะ
กับ68
กับ KF68 ยาวดีครับพี่น้อง
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่พ่อ
สูง145 บวกนะ
สูง 145 บวกครับหัวหางงามครับ
ครับ
เป็นแม่ เกือบหัวโลนแล้วครับพี่น้องเงี้ยวๆ ท้องบ่พอวิโก้2 ล้านกับ KF68 ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาเปิดอยู่ 27,000
27,000
ครับ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
27,000 บาทวัวท้อง3
ครับ
เดือนพี่น้องหางลากดินเลย ตำนี้มีบ่พ่อตัวนี้
ตำหนิ
มีหม่องไหนบ่
บ่มีเด้ครับนมก็บ่ติ่ง
บ่มีเนาะ นมกับบ่ติ่งพร้อมพัวหางงามคักพ่อไล่ฟังนั่นไหมพี่น้องเบิ่งนะครับผม
ครับตัวหางาม ครับ
สีมีจุดมีด่างบ่ครับ
บ่มีเด้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
บ่มีเนาะ 27,000 บาทพี่น้องตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่
ครับมันท่ายดี
นี่หนาดีครับพี่น้อง
ครับ
นี่ตำหนิไม่มี จุดด่างบ่มีนะครับ 27,000 บาทอันนี้เป็นราคาร้อง
ครับ
ต่อรองแล้วก็ส่งฟรีได้ทั่วภาคอีสานนะครับ ภาคอื่นราคาตรงกันกับส่งฟรีได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องตัวดีนะครับตัวยาวเป็นงัวตัวยาวพี่น้องเป็นงัวตัวยาว นี่แหละครับ เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ยาวดี20,000 กว่าบาทครับพี่น้องตัวใหญ่ๆชุดต่อไปครับพ่อ
ชุดต่อไปเป็นโคมแม่ลูก
เอาสำหรับคนที่บ่อยากรุ่นเนาะเห็นโตแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บ่อยากรุ่น เห็นโตเห็นแล้ว
เป็นแม่ลูก
ครับ
ลูกสาว
ลูกสาวตอนนี้อายุก็สิประมาณ19มื้อแล้ว
19 มื้อแล้ว
น้องปังปอน
ปังปอนตัวแม่
ปังปอนตัวแม่ครับ
ลูกสาวพอวิโก้เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับตัวนี้
เป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่2ครับใส่ใหญ่ๆครับลูกสาวพ่อวิโก้2
เที่
ล้าน
ยวนี้คือจะขายขาดทุนให้พี่น้องน่ะ
เอาขายแบบแบ่งปันพี่น้องมาเลยสำหรับผู้ใดที่อยากได้พันธุกรรมดีๆของพ่อวิโก้2
แม่น แม่นครับ ครับ
ล้าน ใส่ใหญ่โอ้เป็นตาหักเลยบ่
เอาดื้อครับ
ประมาณ20 มื้อแล้วกันเนาะ
20 มื้อครับ
แม่เพิ่นสูง150
150ได้ครับ
150 บวกๆเลยครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆมื้อนี้จัดโปรให้พี่น้องราคาเท่าไหร่พ่อ
แบ่งปันให้พี่น้องไป 35,000
35,000 ได้แม่ลูกพอวิโก้2
ครับ
ล้าน เต็มใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่ นี่สวยๆเลย ลูกได้ประมาณ20 มื้อเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครบครับ
นี่สวยๆเลย มื้อนี้ก็ถ่ายอยู่บ่แดดปานใดนะพ่อเนาะ
ครับบ่แดดปานใดครับ
<laughs> แดดมาทั้งมาแล้วครับพี่น้องถ่ายตอนเช้า6
ครับ
โมงเช้า 35,000นะครับแม่ลูกลูกสาววีโก้2 ล้านกระดูกแข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง กำลังสิแตกครับ ยังต่อได้อีกบ่พ่อ
ต่อได้
ต่อได้อีก <laughs> พี่น้อง
แม่นครับ
35,000ใส่ใหญ่ๆ พอวิโก้2 ล้าน ส่งฟรีได้ครับพี่น้องสวยๆเลย เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ 35,000ชุดต่อไปครับพ่อ
คือสิหมดแล้วครับ
คือสิเบิดอีกแล้ว
แม่นครับหมดแล้ว
<laughs> โอ้หางัวบ่ได้เนาะเนาะ
ครับ มันหางัวบ่ได้
มันเริ่มหายากเลยพี่น้อง
หายากเพราะว่ามัน
ถูกกว่าแพงแต่ว่าแต่ละคนที่หางัวนี่คือตอนนี้เริ่มหายากแล้ว
หลายปัจจัยเนาะ
ครับผม
พี่น้องมีพื้นที่ในการเลี้ยง
ก็บ่อยากขายแล้ว
บ่ทันอยากขาย
ขายเขาได้ก็บ่อยากขายแล้วงัวบัดนี้
ขายเขาได้อะ ราคาเขาดีอะ ยังอยู่บ้านนี่ไปขายหน่อยๆก็ได้ 40,000 50,000 นี่นั่น
แม่นคนที่จากที่ว่าอยากจะขายงัวเดี๋ยวนี้บ่ขายแล้วเก็บไปก่อน
เก็บไว้ก่อน
ยังพอมีเงินหมุนอยู่เนาะ
แม่นครับ
กลายเป็นว่างัวราคาขยับขึ้นแล้วครับพี่น้องช่วงนี้
ขยับขึ้น
มันก็จะเป็น
หลายอยู่แม่นครับ
ช่วง นี้ของทุกปีเนาะ
แม่นครับ
เป็นช่วงที่ราคางัวมันขยับพี่น้องก็บ่ค่อยอยากขายแล้ว
ครับ ครับ
ครับคนขายข้าวขายน้ำได้ก็มาซื้องัวอีกบัดนี้
แม่นครับ
งัวก็เริ่มหายากแล้ว
เริ่มหายาก
ครับผมเอาพี่น้องฝากเก็บไว้ตัวดีๆเพิ่นมาราคาพอซื้อตะกี้สมัยตะกี้โอ้บ่แม่น800,000บ่ติใหญ่ๆจังซี่ครับพี่น้อง
ครับ โอ้แม่นครับแม่นครับ
แม่ลูกจังซี่ ฝากเบอร์โทรพี่น้องอีกรอบได้พอ
ครับ ช่องทางติดต่อเนาะพี่น้องอยู่ไกลอยากมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกกับบ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรก็ 0932350470 เบอร์โทรกับ
ครับผม
ID LINE แล้วก็ Facebook หมอลำสงัดวัวงามเป็นภาษาไทยทักแชทมาได้นะครับวิดีโอคอลให้เบิ่งนะครับผมครับ
ครับผม ทุกตัวได้นะครับเนาะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ